CCTV โอเค เฮ้บ อ้าวพ่อยืนคุยอยู่กับไอ้คนที่ออกข่าวตะกี้ อ้าวหายไปแล้ว ทำไมพ่อทำหน้างั้นนะ เดี๋ยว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 อะไรคะ ออกยังไงอะออกยังไง ชิบหายแล้ว นอน <laughs> ไม่ สวัสดีค่ะทุกคน onomil นะคะ วันนี้อยู่กันในเกม Roblox นานเลยเนี่ยที่ไม่ได้เล่น Roblox เลยนะคะ ก็คือน้อง Nattanicha แนะนำมานะคะว่าให้เราลองเล่นแบบนี้ เป็นแบบที่ชื่อว่า Weird Strict Dad นะคะ พ่อเข้มงวดแบบแปลกๆ มันยังไง เดี๋ยวเราเล่นคนเดียวดีกว่าเนาะ อ่ะ คนนี้คือพ่อของเราใช่ไหม <laughs> เฮ้ย ฉันเอง พ่อสุดที่รักของนายไง โอเค เรารอกันก่อนเนาะ10อ๋อ โอเค ชิลไปก่อนนะ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรให้ทำ ตอนนี้เป็นเวลา 6 โมงเย็น เรานั่งรถมากับคุณพ่อของเรานะ โอเค เราเนี่ยจะต้องพากย์เป็นตัวผู้ชายแน่นอนเลย มันจะเป็นยังไงกับ Weird Strict Dad อะพ่อเข้มงวดแปลกๆว่าไง เปิดไฟฉาย อ่ะฮะ อุ้ย มันจะสั่นไปสั่นมาทำไมเดียฉันยิ่งเวียนหัวง่ายอยู่ โอ้ my god เข้าไปในบ้านเหรอ อ่ะ ลองดู ดูว่าถ้าเวียนหัวก็เลิกเล่น <laughs> เอาขยะไปทิ้ง มันจำเป็นต้องเขย่าจอขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห เอา โอเค เราหยิบขยะไปทิ้งให้หมดก่อนแล้วกันนะ เอ๊บ คุณพ่อนั่งดูทีวีอยู่นะฮะ เราต้องตั้งใจทำงานเพื่อพ่อ โห ใครเป็น motion sickness นี่ ทุกคนก็ระวังกันหน่อยนะ มิวก็ไม่รู้มิวจะไหวไหม แต่ก็ต้องลอง เราเก็บขยะกันไปก่อน <laughs> นี่คือท่านั่งดูทีวีของพ่อใช่ไหม สบายใจเหลือเกินนะคุณพ่อนะ ชั้นบนหรือเปล่า <laughs> หน้าแบบ นี่คือมาจากอมงอัดปะเนี่ย แล้วใส่หน้าเข้าไป
A few minutes later.
อ่ะ มีขยะ กองสุดท้ายแล้วหรือเปล่า อ่ะ เรียบร้อย เก็บขยะหมดแล้ว ให้เตรียมมาม่าเหรอ <laughs> Noodle for dinner กับคุณพ่อนะในห้องครัว โอเค เราเก็บขยะหมดแล้ว เตรียมมาม่าให้พ่อแป๊บ พ่อฮะ รอผมก่อนนะ อ้าว พ่อไปไหนอะ อ้าว <laughs> พ่อมานั่งรอกินมาม่าแล้วนะ โอเค หยิบ ต้อง อ๋อ ยังนั่งไม่ได้นะ เราต้องไปทำอาหารก่อน มาม่าใช่ไหม เปิด โอเคเต็มละ ทีนี้ก็เอามาม่ามาให้พ่อใช่ไหม เราต้องทำอาหารก่อนเหรอ แป๊บนะพ่อฮะ ผมทำมาม่าให้ มาม่าสุดอร่อยอร่อยอ้าวยังไงอะเอ้า เอ๊ะ ก็เราหยิบมาม่าแล้วไม่ใช่เหรอ อ๋อ ฉันลืมไปนะว่าเกม Roblox มันต้องกดหยิบแบบนี้นะทุกคนนะ ขอโทษนะ ไม่ค่อยได้เล่น Roblox นะ ขออภัย ขออภัย มันต้องหยิบของก่อน โอเค เสร็จแล้วเราก็มาทำอาหารตรงนี้นะ ไม่ได้เล่น Roblox นานนะ ได้ละหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็มาเสิร์ฟใช่ไหม พอฮะ เอาไปฮะ เสร็จแล้วเราก็ หยิบของเรา ฮึบ โอเค หยิบ ทำมาม่า มาม่าของเรา เราจะได้ไปนั่งกินกับพ่อนะ โอเค กิน eat แค่ไม่นั่งกินด้วยก็ไม่คุยด้วยเหรอ เอาใหม่ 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 ทุกคนเราต้องทำได้นะ โอเค ให้ไปปั่นไฟเหรอ แก๊ส อันนี้หรือเปล่า ไม่ เอ๊ะ หรือใช่ อ๋อ เติมแก๊สเหรอ แก๊สหมด อ๋อ นี่ไง คือเติมแก๊สเหรอ เอ้า ฟังว่าพ่อพูดอะไร ใครมา ใครกันนะ มาในเวลาแบบนี้ นี่หน้าพ่อเหรอ เดี๋ยวพ่อจะไปดูซะหน่อยนะหนูนะ รออยู่ในบ้าน เดี๋ยวพ่อไปเช็คเองว่าดูทีวี ในระหว่างที่รอพ่อนะ แต่จงจำไว้นะ ต้องเข้านอน ตอนเวลา 4 ทุ่ม ไม่งั้น พ่อจะโกรธมากๆเลยนะ ทำไมอะก็อะดูทีก็จะดูทีวีอะฮะพ่อฮะ ดูไงวะ อ๋อมัน <laughs> quest บอกว่าให้ไป bedroom นะเขาไม่ให้เราดูทีวีว่ะ อ่ะไปก็ไป เป็นคนว่าง่ายอยู่แล้ว เปิดแอร์เหรอ เปิดแอร์แล้ว ปิดไฟด้วย โอเค ปิดไฟ ปิดประตู เอ้า บอกว่าต้องไล่ปิดไฟที่บ้านอีกเหรอ โอ้โห อ๋อ พ่อเป็นคนประหยัดไฟ ปิดแล้ว ปิดแล้ว โอเค
A few minutes later.
ได้เวลาเข้านอน ปิดไฟ ฮึบ ฮะ ปิดไฟหมดแล้วให้ลงไปเปิดทีวีทำไมอะ <laughs> ทำไปเพื่ออะไรเหรอ อ่ะ เปิดก็เปิด ฟังข่าว
This message and so
ระวังชายลึกลับที่จะมาหลอกที่หน้าบ้านเป็นการปรากฏตัวที่น่าสยดสยอง เขาจะล่อลวงเหยื่อ แล้วก็
Encounter a man on the porch,
ฮะครอบครองร่างเหยื่อเหรอ FBI มีความกังวลอย่างมากเกี่ยวกับปรากฏการณ์ที่ไม่สามารถอธิบายได้ ให้หลีกเลี่ยงการสบตาถอยเข้าไปในบ้านโทรแจ้งตำรวจ คือไอ้คนร้ายมันจะ
FBI, your safety.
ครอบครองร่างคนอื่นได้อย่างนั้นเหรอ บอกว่าให้ปิดทีวีนะ เมื่อกี้เป็นข้อความจาก FBI ให้ไปเปิด ประตูหน้าบ้านแล้วก็ไปดูว่าพ่อเป็นไงนะ แต่ว่าเราด้วยความเป็นที่เราเป็นห่วงพ่อนะ เราไปดูซะหน่อย โอเค quest เสร็จ เปิดไม่ได้ก็จริง แต่ว่าไม่เป็นไรนะ ให้ขึ้นไปชั้นบนห้องนอน ให้เช็ค CCTV นะ ที่คอมพิวเตอร์ เพื่อดูว่าพ่อเป็นยังไงบ้าง โอ้นั่นแอร์เหรอ นอน CCTV โอเค เอ๊บ อ้าวพ่อยืนคุยอยู่กับไอ้คนที่ออกข่าวตะกี้ อ้าวหายไปแล้ว ทำไมพ่อทำหน้างั้นนะ เดี๋ยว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 อะไรคะ ออกยังไงอะออกยังไง ชิบหายแล้ว นอน <laughs> ไม่ ให้ขึ้นไปข้างบน เช็คคอมพิวเตอร์และ CCTV รอบนี้ฉันต้องทัน พอกำลังยืนคุยอยู่อุ้ยไปสบตากับมันเต็มๆ โดนของล่างแน่นอน พ่อทำอะไรตรงนั้นอะ มาแล้ว นอนแล้วรออะไรอะ <laughs> เออ รอบนี้ทัน กำลังเช็คเลย นอนหรือยัง อุ้ยมีความกระโดดโลดเต้น รอด แค่นี้เหรอ อ๋อ แล้วก็ประมาณนี้ป่ะ วนๆไป แล้วเราก็ต้องรอดคืนนี้ไปให้ได้ อย่างนี้ป่ะ ก็คือถ้าเกิดว่าเราจะนอนอย่างเดียวก็ได้ แต่ว่าเราจะหิวไง เห็นป่ะ ไอ energy เนี่ยมันขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าเรานอนอยู่ แต่ความหิวอ่ะมันจะลด แล้วเราก็ต้องแบบมีแอบไปกินมาม่านะ เพื่อเอาชีวิตรอด จากคนที่ ไม่ใช่พ่อของเราแล้วนะ ตอนนี้เหมือนพ่อเราโดนยึดร่างกายไปแล้ว
A few minutes later.
หรือว่าไม่มา ไม่มา มา ไม่มา อุ้ยจะ เตียงกูอยู่ไหนวะ อุ้ย มาจริงด้วยนะ เดี๋ยวรอมันออกไปก่อน อุ้ย ยังเช็คอยู่นะ ยังเช็คอยู่ ยังเช็คอยู่ โอเค รอด เรารีบเลย เรารีบลงไปกินมาม่าเลยนะ เดี๋ยวเราจะหิวตาย อุ้ย โอ้ยเขาหลับอยู่ข้างล่างนะ ต้องย่องย่องใช่ไหมเนี่ยโอ้ยแต่ฉันหิวมากเลยอะ เห็นไหมเนี่ย โอ้ยหิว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  โอเคน่าจะรอดละ ฉันรู้แล้วฉันรู้แล้ว โอ้ยใครจะมานอนฉันเพิ่งลงมาถึงไอ้บ้า ตัวแตก <laughs> สรุป onomil เล่นไม่รอดนะคะ มันยากเหมือนกันนะเนี่ย ก็ประมาณนี้นะทุกคนนะสำหรับเกม Roblox นะ พ่อเข้มงวดแปลกๆก็สนุกดีเหมือนกันนะคะลุ้นๆถ้าเล่นกันหลายคนนี่น่าจะมันเลยนะ ใครชอบแนวนี้ก็ไปหาเล่นกันได้นะขอบคุณน้อง Nattanicha ที่แนะนำด้วยนะคะ ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่สนุกอยู่ อันนี้ก็บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายเจอกันใหม่มีเกมไหนแนะนำบอกกันได้นะคะเดี๋ยวไปลองเล่น เจอกันเกมหน้าครับ
onomil แบเลสสไตล์ถอดสมองวันละนิดจิตแจ่มใส